สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องป่ายสุขุทุกคนนะคะมันนี่กับครูกับช่องสาวโบสายลุยคือเก่าคือเดิมค่ะ มื้อนี้นะคะเราจะเฮ็ดกับข้าวค่ะ โบจะได้อะไรกับข้าวเดี๋ยวขอตั้ง กล้องแป๊บนะคะ เราได้อะไรกับข้าวนะคะ เรามาดูนะคะ ว่าสาวโบวันนี้ได้อะไรกับข้าวค่ะ ก่อนอื่นก็ตำข้าวคั่วกันเนาะพี่น้อง นะคะข้าวคั่วค่ะ คั่วข้าวคั่วเองนะคะ เรามีข้าวเหนียวมาจากบ้านเนาะ ซื้อข้าวหลายเปลืองเงินค่ะพี่น้อง แล้วก็ตัก ครัวก็ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ตักไว้ก่อนค่ะ <coughs> โอ้ยไงเข้าดังปะนะ ให้ทายนะคะว่าวันนี้เรามีเมนูอะไร ถึงได้คั่วข้าวคั่วนะคะ เสียดายแต่ประเด็นหนึ่งข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย สิได้กินข้าวขาวเจ้า เสร็จแล้วนะคะ เราไปดูกับข้าวเรากัน เฮ้ยคือปุ่มคักเถอะ หอยค่ะ หอยเชอรี่ ก้อยหอยเชอรี่ค่ะ เห็นปะ ต้มไว้สักพักหนึ่งค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเขาต้มมาแนวใดนะคะเฮาก็ต้มไว้ซะก่อนนะคะทำความสะอาดแล้วก็ต้มไว้ซะก่อนนะคะ กะรอนะคะเฮารอให้ ให้หอยมันอันนี้ซะก่อนนะคะเฮาก็มาหั่น ผักขานะคะ
เขารอครับกินเขารอครับ
ผักแพรวค่ะ ภาษาไทยเรียกอะไร ภาษาไทยภาษาไทยเอิ้นผักแพรวว่าหยังวะ กับผักแพรวบ่จักเนาะบ่จักคือ
ป้าแวว
<laughs> อันนี้ผักแพรวนะคะ อันนี้สาระแหน่ค่ะสาระแหน่ บ้านข่อยเอิ้นผัก ผักหยังผักอีปุบ่
อืม
ผักหอยอีปุนะคะ อันนี้ ผักชีฝรั่งนะคะ แต่ภาษาบ้านโบเอิ้น
ท้องเป
ผักหอมเปรย์นะคะ แนวนี้นะคะเดี๋ยวเฮาสิมา หั่นนะคะซอยซอยไว้นะหั่นกับบ่ได้ดอกพี่น้องซอยนะคะซอยไว้ใส่ ก้อยบักหอยนะคะ มันสิ นะคะ โอ้ยปวดหลังค่ะพี่น้องยืนได้บ่ได้เลยเดี๋ยวนี้ ต้องนั่งอย่างเดียวนะคะ เสียงหนังกับน้องเบิ้งน้องเบิ้งหนังนะคะถ้าได้ยินเสียง ใส่หลายใส่หลายใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายกะคิ้วกัน <laughs> ใส่พอดีพองามค่ะ ผักนี่นะคะ เรามาต้องหั่นนะคะเรามาต้องซอยนะคะซอยกระไดน้อยนึง เด็ดก่อนค่ะ โอ้ย เสียดายนะคะประเด็นหนึ่งข้าวเหนียว เนาะ อาจจะมีแค่วิธีทำเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆนะคะหันบ่ได้ บ่ได้คือสิบ่ทันได้กินคือสิบ่มีคลิปกินนะคะ เพราะว่าก็สิได้กินเขาเนาะพี่น้องเนาะ ช่างนกเขาก็ทำรถอยู่นะคะ พอนะคะบ่ใส่หลายค่ะผัก น้ำจิ้มมันอยู่ในตู้ก็กับข้าวนี่ค่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มของมันไก่ พี่ไปเนี่ยมันโดนละล่ะ
ตัวแม่
โอ้ ขับล้าง
ต่อยห้างโอเล็กบ่เกี่ยเลย
แม่นแล้ว ผักแพรวนะคะนี่ผักแพรว เด็ดค่ะเอามาเด็ดตาม อุ้ยแบบหอม หอยกับผักแพรวนะคะเข้ากันสุดๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ สุรวันเป็นของคู่กันนะคะ มะหอย กับผักแพรวนะคะ ปนปนกับปูปนกบจ้ะ มันก็สิของคู่กันกับผักแพรวนะคะ อยู่บ้านโบเขาปลูกค่ะแล้วอยู่นี่บ่ได้ปลูกค่ะซื้อกินอย่างเดียวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ ลงมือ คลุกนะคะ เฮ็ดก้อยหอยกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวโบขอ หั่นของก่อนเนาะจ้ะเนาะแป๊บนึงน่ะ เดี๋ยวเราสิมาก้อยกันนะพี่น้อง ก้อยบักหอยก้อยบักหอย ผงนัว จมงับ ใส่ผงนัวก่อน เล็กน้อย พริกป่นเดี๋ยวนะ เออพริกป่น ก้อยหอยนี่บ่เผ็ดบ่แซ่บนะคะพี่น้อง ข้าวคั่วใส่หยังหน่อยแม็ก ใส่หยังแหน่แม็ก ใส่ข้าวคั่ว
ที่อยู่ดำ
ใส่น้ำปลา สักเล็กน้อย
ปลาแดก จักหน่อย
สิ่งที่ขาดบ่ได้นะคะ แซ่บไหมอ่ะ พ่อเข้ม นั่นกลัวเขาครัวเองเป็นสีตัวตัว มีมะนาวเล็กน้อย
อยากให้เสียบหลายใส่ชูรสได้หลาย
คลุกเคล้า กลิ่นส้มเข้มๆ <laughs> ชิมก่อนนะคะพี่น้อง อือหือ เปรี้ยว จี๊ดจ๊าด แม็กซิม คือหนังกระติกเนี่ย
ตัวไปต้มมัน
ใส่ยังอีก
จับแล้ว
<laughs> สี่สามตอนสี่ตอน ผักที่เราหั่นไว้นะคะ
จิ้มจนอิ่มยังไง
ฮะ
จิ้มจนอิ่ม
ผักที่เราใส่ลงไป อื้อหือหอม น้ำลายแตก จวดจวดใส่ถ้วยเก้าเนี่ยล่ะนะคะก้อยบักหอยค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวบัดนี้อืมแซ่บไปคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องสาวโบสายลุยเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ